สาระน่ารู้ ในห้องสาระน่ารู้ รู้ สาระน่ารู้ สาระน่ารู้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มีสาระน่ารู้มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นสาระน่ารู้เรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ แต่รับรองว่าสาระน่ารู้ที่หนูนำมาฝากทุกๆคนนั้นเป็นสาระน่ารู้ดีๆมีประโยชน์แน่นอนค่ะ
ทำไม แมว ชอบเดินตามเราเข้าห้องน้ำ ถ้าคุณเป็นคนที่เลี้ยงแมวคุณคงเคยเจอสถานการณ์นี้มาบ้างคือใช้อุ้งเท้าเล็กๆพยายามยื่นเข้ามาใต้ประตูที่ปิดอยู่หรือแมวน้อยยืนเฝ้าดูคุณอาบน้ำใช่ค่ะเรากำลังพูดถึงพฤติกรรมของแมวที่ชอบเดินตามคุณเข้าห้องน้ำเราต่างรู้ดีว่าทุกสิ่งงอที่แมวทำล้วนเป็นการกระทำตามใจชอบของมันเองต่างจากสุนัขเพื่อนซีของเราแมวค่อนข้างหวงแหนเวลาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเวลากินเวลาขับถ่ายหรือแม้กระทั่งเวลานอนดังนั้นทำไมแมวถึงเลือกที่จะเดินตามเราเข้าห้องน้ำ พฤติกรรมแปลกประหลาดนี้มันไร้เดียงสาหรือแมวของคุณกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างอยู่กันแน่ 1. เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน แมวเป็นสัตว์ที่ชอบความเคยชิน ดร.มาร์ค บีนสัตวแพทย์เจ้าของคลินิกแมว College Station Cat Clinic ในเมืองวีตันกล่าวไว้ในบทความจาก Homeworker Animal Rescue แมวมีนาฬิกาชีวิตภายในที่ค่อนข้างแม่นยำ พวกมันรู้ว่าเมื่อไหร่เจ้าของตื่นเมื่อไหร่เจ้าของจะออกไปทำงานและเมื่อไหร่เจ้าของจะกลับบ้าน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่กิจวัตรประจำวันของคุณตอนเช้าในห้องน้ำจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของแมวของคุณไปด้วยเช่นกัน 2. เพราะรักคุณ บางครั้งแมวอาจแสดงความรักในรูปแบบที่แยบยลสำหรับแมวบางตัวความรักหมายถึงการมานั่งข้างคุณบนโซฟาหรือแค่การอยู่ใกล้ๆคุณในห้องเดียวกันสำหรับแมวบางตัวพวกมันแสดงความรักด้วยการมานั่งคลอเคลียบนั่งของคุณเสียงร้องครืดหรือการเรียกร้องความสนใจ ดร.มิเคิล มาเรียเดลกาโดผู้เชี่ยวชาญด้านแมวประจำเว็บไซต์โรเวอร์ กล่าว คุณกับแมวของคุณอาจจะมีสายสัมพันธ์ที่พิเศษ ดังนั้นเป็นไปได้สูงที่แมวของคุณจะอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริงว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่และต้องการที่จะใช้เวลากับคุณผู้ติดตามตัวน้อยของคุณ แมวอาจจะรู้แล้วว่าห้องน้ำเป็นสถานที่ที่มักจะเจอคุณนั่งอยู่บางครั้งก็อาจจะนั่งบนตักที่อบอุ่นของคุณด้วย อาจจะดูรบกวนความเป็นส่วนตัวไปสักหน่อยแต่ก็แค่มันรักคุณเท่านั้นเอง 3. กลัวการถูกทิ้ง การเข้าร่วมกิจวัตรประจำวันของคุณตอนเช้าอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นอันตรายแต่หากแมวของคุณแสดงสัญญาณอื่นๆของการผูกพันมากเกินไปแมวของคุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะวิตกกังวลจากการถูกทิ้ง ในช่วงการระบาดใหญ่เราเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันตารางการทำงานและชีวิตในบ้านของเราในฐานะสัตว์ที่ชอบความเคยชินแมวของคุณอาจกำลังตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรประจำวันของมัน ซึ่งอาจเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วและแมวของคุณไม่ใช่ดาราซูเหมือนอย่างเคยอีกต่อไป สัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะวิตกกังวลจากการถูกทิ้งหากการตามคุณเข้าห้องน้ำมาพร้อมกับพฤติกรรมอื่นๆเช่นการเลียขนมากผิดปกติพฤติกรรมก้าวร้าวผิดปกติหางส่ายไปมาและสัญญาณพฤติกรรมอื่นๆ VCA Hospitals แนะนำให้ลองฝึกให้น้องแมวของคุณอยู่ตัวลำพังซึ่งเป็นวิธีช่วยให้น้องแมวของคุณเรียนรู้ที่จะรู้สึกสบายใจเมื่อคุณไม่อยู่ 4. แมวของคุณอยากเล่น ด้วยพื้นผิวเย็นๆกลิ่นต่างๆและของเล่นสุดสนุกมากมายแต่ถ้าเจ้าเหมียวซนๆของคุณเริ่มทำสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นเล่นกับถังขยะในห้องน้ำนั่นอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่ามันเบื่อและต้องการกิจกรรมที่ท้าทายมากกว่านี้ 5. แมวของคุณอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นพาแมวตกน้ำประโยคนี้คุ้นๆกันใช่ไหมครับ สำหรับแมวที่รักความอยากรู้อยากเห็นห้องน้ำเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และน่าค้นหาการปิดประตูห้องน้ำยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพวกมัน ทำให้มันยิ่งอยากเข้าไปให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสนุกสนานโดยที่ไม่มีมันอยู่ แมวมีสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่ชอบดื่มน้ำจากก๊อกน้ำและมันก็มีสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน 6. แมวของคุณหิว หากแมวของคุณตามคุณไปที่ห้องน้ำรวมไปถึงที่อื่นๆมันอาจจะกำลังขอขนมจากคุณแมวเป็นสัตว์ที่กินอาหารเป็นมื้อย่อย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่แมวของคุณจะต้องการกินอาหารมื้อเล็กๆตลอดทั้งวันสังเกตแมวของคุณว่ามันร้องเหมียวและตะปบชามอาหารเปล่าหรือไม่และโปรดจำไว้ว่าเช่นเดียวกับมนุษย์แมวที่อ้วนหรือผอมเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ดังนั้นควรปรึกษาสัตวแพทย์ของคุณเกี่ยวกับน้ำหนักและอาหารที่เหมาะสมสำหรับแมวของคุณรวมไปถึงความถี่ในการให้อาหาร